เมื่อคืนนี้นะคะ ไต๋กั๊กไปเจอปลาทู มันจะปนปลาหลังเขียวนิดนึง ฝูงใหญ่เลยค่ะ ฝูงนี้ก็อยู่ประมาณ 50 ตัน 50,000 กว่าโลนะคะ
นี่ครับใส่ให้ลุงหมึกไปอีก3 ห้องครับ ครับ ใส่ให้ลุงหมึกแค่20,000นะ10,000 กว่าครับ
ปลารวมๆแล้วมันอยู่ที่ 50,000 โลนะคะทุกคน แต่ว่าไต่กั๊กอะทุกไม่หมด เรือไต่กั๊กมันทุกได้แค่ 30,000 กว่าโลค่ะ แล้วปลามันยังเหลือในน้ำอีก 20,000 กว่าโลที่เรายังเอาขึ้นไม่หมด ก็เลยต้องเรียกไต่ลุงหมึกมาช่วยนะคะ แต่ลุงหมึกก็เอาไปประมาณ 20,000 กว่าโลเหมือนกัน นี่นะคะ น้ำใจของชาวประมงเลยค่ะ เอาไม่หมดก็ต้องแบ่งกันนะคะแบ่งกันพากันกลับบ้านเนาะ
ยังอยู่ในน้ำอีกครับอยู่ในน้ำเป็นหมื่นแล้ว บ้านกลางอ่ะเดี๋ยวบ้านกลางอ่ะบ้านกลางทิ้ง แน่ อีกเป็นหมื่นแหละ
เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจนะคะ ชาวประมงก็ช่วยเหลือกันดีค่ะ เวลามีปัญหาอะไรกันก็ช่วยเหลือกันดีนะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ เห็นแล้วเราก็ชื่นใจตาม
ไอ้โตพ่อว่าใส่แค่นี้พอมันวิ่งไม่ได้ให้เขาหมดเลยพ่อบอก เอาแค่นี้พอน้ำแข็งเขาก็ไม่มี เดี๋ยวคืนนี้ออกไหม พอแล้วนี่ไปไม่ได้แล้วเนาะอยู่ในน้ำเนาะ นั่นแหละปลาทูปลาอะไรก็ไม่เป็นไร คืนนี้เอาไหมคืนนี้ <laughs> ให้เขาไปหมดเลยนั่นแหละ ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล ออกเดินวิ่งแล้วครับออกเดินทางแล้วครับ
ไต่กั๊กสุดยอดไปเลยนะคะ เอาไม่หมดก็เรียกเพื่อนมาเอานะ น้ำใจแบบ สุดยอดเลยค่ะ ฝากติดตามไต่กั๊กกันด้วยนะคะ